สวัสดีค่ะเจ๊หมูกลับมาแล้ว วันนี้เจ๊มาแจกสูตรเมี่ยงกุ้งปลาแซลมอนทอด อร่อยเด็ดแบบจัดเต็ม กินได้ทั้งครอบครัว ทั้งกุ้งทั้งปลาแซลมอนทอด รวมกับหมี่ขาว ผักสดสดฉ่ำๆ พร้อมแล้วมาแจกสูตรกันจ้า โดยเราจะเริ่มจากการตำน้ำจิ้มถั่วตัดกันก่อนนะ นำกระเทียม พริกแดง รากผักชี โขลกให้เข้ากันดีเลยค่ะ ตามด้วยถั่วตัด โขลกอีกรอบให้ถั่วตัดละเอียดดีเลยนะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา มะนาว บอกเลยสูตรเนี้ยแซ่บแบบสุดๆเลยจ้ะ เข้ากันดีแล้วก็พักไว้ก่อนนะ ตั้งน้ำในหม้อให้เดือด แล้วก็นำกุ้งลงไปลวก ใช้เวลาประมาณสองนาที อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยจ้ะ เสร็จแล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนค่ะ มาทอดปลาแซลมอนกันต่อโนนำแซลมอนใส่ลงในชามผสม ตามด้วยแป้งทอดกรอบ แล้วก็คลุกเคล้าให้แป้งคลุกกับแซลมอนดีเลยนะ พร้อมแล้วมาทอดกันจ้ะ เทน้ำมันลงในกระทะ ใช้ไฟกลาง พอน้ำมันเริ่มร้อนก็นำแซลมอนลงไปทอดได้เลยจ้า คนให้สุกโดยทั่วกันเลยนะแม่ พอสีเหลืองสวยก็ตักขึ้นได้เลยจ้ะ เสร็จแล้วค่ะกับเมนูเมี่ยงปลาแซลมอนทอด จัดใส่ถาดแบบปังๆ กินทั้งครอบครัว น้ำจิ้มหวาน เผ็ด เปรี้ยว เค็มลงตัวสุดๆค่ะ จะทำกินหรือทำขายก็ปัวสุดๆไปเลย อย่าลืมแชร์สูตรกันด้วยนะ
ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ